สวัสดีครับทุกคน เมื่อคืนวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมา หลายคนคงได้เห็นปรากฏการณ์สำคัญ จันทรุปราคาเต็มดวงที่สวยงามบนท้องฟ้า แต่รู้ไหมครับ สำหรับคอหวยและสายมูเตลู เหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องธรรมชาติ แต่มันยังถูกมองว่าเป็นสัญญาณแห่งโชคลาภด้วย แล้วพอเอามาตีเป็นเลขเด็ด ได้ออกมาแบบนี้ครับ จากวันเดือนปีของจันทรุปราคา 7 9 6 8 จากตำแหน่งดวงจันทร์ 1 3 และยังมีเลขเปลี่ยนผ่านพลังจักรวาล 9 0 รวมเลขแนะนำคือ 7 9 6 8 1 3 9 0 คอหวยสายมูยังบอกอีกว่า ถ้าชอบเลขผสมต้องลองจับ 2 ตัว 3 ตัวดูครับ เช่น 7 9 6 8 1 3 9 0 หรือ 3 ตัวปังๆ อย่าง 713 790 แต่ก็อย่างที่ผมเล่าเสมอนะครับ เลขพวกนี้เป็นเพียงแนวทาง อยู่ที่ความเชื่อและการตัดสินใจของแต่ละท่าน สิ่งสำคัญที่สุดคือ เล่นอย่างมีสติ และสนุกไปกับบรรยากาศการลุ้นเท่านั้นเอง ถ้าเพื่อนๆ อยากติดตามแนวทาง เลขเด็ด และสถิติย้อนหลัง ที่ผมจะหยิบมาเล่าในแบบจริงใจและเป็นกันเอง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆ ในงวดต่อไปครับ